เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบคน versus หนึ่งหมื่น ยอดเขาหิมะ ซูเย่ที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนยอดเขาค่อยๆลืมตาขึ้น มองสองยอดปรมาจารย์แห่งสหรัฐอเมริกานำกองทัพจำนวนหมื่นคนบุกข้ามมาจากระยะไกล ธาตุลมธาตุน้ำ ซูเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะพึมพำเสียงต่ำหากผู้ใช้พลังระดับยอดปรมาจารย์สองคนได้แสดงพลังอย่างเต็มที่ ผลที่ตามมาคงยากจะคาดคิด สหรัฐอเมริกาส่งสองยอดปรมาจารย์มานี่คิดจะถอนรากถอนโคนกันหรือไร เฮือก สูดหายใจเข้าลึก ใบหน้าของซูเย่เริ่มมืดมนและเคร่งขรึมในทันที หากสองคนนี้เข้ามาในอาณาเขตของจีนเมื่อไรมันจะเป็นอันตรายต่อคนทั้งประเทศอย่างแน่นอน คำถามถูกส่งผ่านเข้ามาในหูของซูเย่ อยากคุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาหรือขอให้อภัยหน่อยไหม พวกคุณล้อกันเล่นแล้ว เขาลุกขึ้นยืน เมื่อมองไปยังคนสองคนที่กำลังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วซูเย่ก็เอ่ยปากของเขาและตะโกนออกไปอยากได้เหรอ งั้นก็อย่าหวังว่าฉันจะให้ บึ้ม ร่างทั้งร่างระเบิดพลังปราณออกมากระแสพลังงานพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแทบจะทันที ออร่าสีทองเดือดพล่านก่อนจะกลายเป็นลำแสงสีทองส่องประกายวาววับ ชาวจีนไม่เจียมตัวจริงๆเลย ชายชราผมสีขาวหยิกเป็นลอนท่องเท้าไปตามสายลมพลางหัวเราะเยาะ มาตินอย่าประมาท ด้านข้างนั้นชายชราผมสีน้ำตาลจ้องมองซูเย่ตาเขม็งพลางกล่าวเตือนฉันเคยเห็นข้อมูลเด็กคนนี้มาก่อนดีไม่ดีพลังการต่อสู้ของเขาอาจจะเกินความคาดหมายคุณ เท่ามัวจะกลัวอะไรไปล่ะ ผู้เฒ่ามาตินส่ายหัวและกล่าวว่าเขาเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธจีนขั้นเก้าหลอมสามแล้วจะมาขวางท่านกับข้าได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้เฒ่ามัวยักไหล่ก่อนจะกางมือออกระวังตัวไว้ดีกว่าคราวนี้เรายังมีงานสำคัญรออยู่ ระหว่างพูดก็โบกมือไปมา ทุกคนกระจายออกไปทั้งสองด้านข้ามภูเขาหิมะเตรียมบุกจีน ที่ด้านหลัง กองกำลังโคลนนิ่งหมื่นคนถูกแบ่งออกเป็นสองขบวนทันทีโดยแต่ละกลุ่มมีผู้นำขั้น เก้าสิบห้า คนปรีเข้าไปในพื้นที่ภูเขาหิมะอันกว้างใหญ่อย่างรวดเร็วจากด้านซ้ายและด้านขวาของซูเย่ ในตอนนี้ซูชือจินฟานและเฉินเซียนเยเว่ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว พอดีกับที่กองทัพโคลนนิ่งพุ่งเข้ามาทั้งสามก็รีบออกจากที่ซุ่มโจมตีซูชือแอบเข้าไปปะปนรวมกลุ่มเข้ากับกองกำลังโคลนนิ่งแถวแรก ฆ่าหนึ่งคนอย่างรวดเร็วก่อนที่จะถูกสังเกตเห็น ระหว่างทางผ่านภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเขาคว้าศพคนที่ถูกฆ่าไปอย่างเงียบๆเปลี่ยนเป็นชุดกองทัพโคลนนิ่งอย่างรวดเร็วและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนจะระเบิดไอปราณของขั้นเก้าหลอมหนึ่งออกมา จากนั้นจึงรีบวิ่งไปที่ด้านหน้าของกองทัพโคลนนิ่งโดยไม่ลังเลใช้ไอปราณของขั้นเก้าหลอมหนึ่งจากตัวเขาเองเพื่อนำกองทัพโคลนนิ่งที่มีเกือบ ห้าพัน คนอยู่ด้านหลังเข้าสู่เส้นทางที่ซูเย่จัดไว้อย่างรวดเร็ว ทางด้านอื่นๆเมื่อสัมผัสได้ถึงไอปราณของซูชือ เฉินเซียนเว่และจินฟานที่หลอกล่อกองทัพทหารโคลนนิ่งพลันดีใจ เมื่อมีซูชือล่อมาพวกเขาแค่ต้องล่อหลอกคนพวกนี้ไปและกองทัพจำนวนหมื่นคนก็จะมารวมตัวกัน ถึงตอนนั้นซูชือจะรับผิดชอบการล่อหลอกส่วนพวกเขาสองจะรับผิดชอบการลอบโจมตีและสังหาร หือมีการซุ่มโจมตีหรือเปล่า ใบหน้าของเท่ามาตินเคร่งขรึมลงเขารีบลอยตัวขึ้นไปทันที พยายามจะพุ่งผ่านซูเย่เพื่อไปฆ่าซูชือและคนอื่นๆในเวลาเดียวกัน เท่าโมโบกมือก่อนที่ไอน้ำจำนวนมากรวมตัวกันอย่างรวดเร็วควบแน่นเป็นกระแสน้ำขนาดใหญ่และกวาดไปทางซูเย่ราวกับคลื่นยักษ์ย้ายพยายามปิดล้อมซูเย่อย่างสมบูรณ์ วินาทีต่อมา แสงอันเย็นแยเยือกปรากฏออกมาพร้อมกับเสียงคมสตรามือซูเย่กำกระบี่ทองสำริดโบราณไว้แน่นและลำแสงดาบอันเจิดจ้าดุร้ายก็ปะทุออกมาจากคมกระบี่ตัดกระแสน้ำที่พุ่งมาออกเป็นสองซีกในทันที ขณะเดียวกัน คลื่นอวตารแปดกรขนาดใหญ่ยืนขึ้นจากด้านหลังซูเย่ขวางทางของเท่ามาตินไว้ก่อนที่แขนทั้งแปดจะปล่อยหมัดจู่โจมพวกเขาอย่างต่อเนื่องปะทะเข้ากับชั้นพลังงานลมที่ห่อหุ้มเท่ามาตินจากทางด้านหน้าในทันที พลากพลากเสียงนั้นดังสนั่นเลือนลั่น ขณะที่หมัดของเขาพุ่งออกไปร่างของเท่ามาตินก็ถูกพลังอันดุดันของซูเย่ขวางขวางไว้ คู่ต่อสู้ของคุณคือฉัน เมื่อมองไปทั้งสองคนที่ถูกเขาขวางไว้ใบหน้าของซูเย่เคร่งขรึมลงเล็กน้อยไม่ว่าอย่างไรพวกเขาทั้งสองก็เป็นยอดปรมาจารย์ แต่เท่าที่ซูเย่รู้ในตอนนี้ทั้งคู่เป็นเพียงยอดปรมาจารย์ขั้นหนึ่งเท่านั้น รนหาที่ตาย เท่ามาตินโกรธจัด ผู้ฝึกยุทธจีนขั้นเก้าหลอมสามกล้ามาลองดีกับสองยอดปรมาจารย์ได้อย่างไร มีเวลาไม่มากแล้วเรารวมพลังกันฆ่ามันดีกว่า เท่ามัวรีบพุ่งตัวขึ้นไป ร่างทั้งร่างออกตัวเคลื่อนไหวหยดน้ำระหว่างฟ้าดินเริ่มควบแน่นอย่างต่อเนื่องรวมตัวกันอย่างรวดเร็วในอากาศราวกับเม็ดฝนก่อนจะกลายเป็นกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก เมื่อเขาพุ่งไปทางซูเย่กระแสน้ำก็ไหลตามไปอย่างท่วมท้น ดี เท่ามาตินโบกมือพายุทอร์นาโดรุนแรงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีจากใต้ฝ่าเท้าของเขาแล้วกวาดไปทางซูเย่ เมื่อเห็นดังนั้นซูเย่ยิ้มเย้ยหยันร่างถอยกลับหลบการโจมตีของทั้งสองอย่างรวดเร็วและพาทั้งสองขึ้นไปกลางท้องฟ้า อีกทางด้านหนึ่ง ระดับความสูงในพื้นที่ภูเขาหิมะ ภายใต้การนำของซูชือกองทัพโคลนนิ่งหมื่นคนถูกชักนำเข้าสู่พื้นที่ที่ซูเย่วางแผนไว้ล่วงหน้าจินฟานและเฉินเซียนเยเว่ซ่อนตัวอยู่ในฝูงชน มองหาโอกาสที่จะฆ่าพวกเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวและยังคงฆ่ากองทัพโคลนนิ่งอย่างต่อเนื่อง แม้การเคลื่อนไหวจะแนบเนียนแต่หลังจากที่ทั้งสองสังหารไปมากกว่าสิบคนพวกเขาก็ตกเป็นเป้าหมายของกองกำลังโคลนนิ่งคนอื่นๆกองทัพโคลนนิ่งโจมตีพวกเขาสองคนอย่างบ้าคลั่ง ทั้งสองมองหน้ากัน อยากฆ่าเรางั้นเหรอฝันไปเถอะ จินฟานตะโกนจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยเสียงหัวเราะระเบิดพลังออกด้วยความเร็วเต็มที่หนีห่างออกจากกองทัพโคลนนิ่งทันทันทีรีบพุ่งไปที่ด้านหน้าของกองทัพโคลนนิ่งแทนที่ตำแหน่งของซูชือโดยตรง เฉินเซียนเยเว่อีกทางด้านหนึ่งก็ทำแบบเดียวกัน เมื่อเห็นดังนั้นซูชือที่กำลังนำกองทัพโคลนนิ่งมาก็เก็บกระแสปราณทันทีและลดความเร็วลงไปที่ด้านหลังกองทัพโคลนนิ่งที่ไล่ตามมาอย่างดุเดือดจากด้านหลังอย่างเงียบๆเมื่อพวกเขามาถึงจุดซุ่มโจมตีซูชือก็กวักมือเรียกคนหนึ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะเข้าร่วมกับซูชือ ฆ่า ทั้งสองเริ่มลงมืออย่างรวดเร็ว สังหารกองกำลังโคลนนิ่งขั้นเจ็ดและแปดในทันทีจากนั้นก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลไล่ฆ่ากองทัพโคลนนิ่งไปจากด้านหน้าเข้าร่วมกับจินฟานและเฉินเซียนเว่ ทั้งสี่รวมพลังเพื่อต่อสู้กับศัตรูในขณะที่ล่อศัตรูเข้าสู่ค่ายกล ในเวลาเดียวกัน ทุกครั้งที่กองทัพโคลนนิ่งผ่านจุดซุ่มโจมตีทุกคนจะโจมตีอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าจำนวนที่ตกตายไปจะไม่มากแต่การโจมตีหลายครั้งได้ทำให้กองทัพโคลนนิ่งสับสนวุ่นวายอย่างรวดเร็ว แม้ว่าคนเหล่านี้จะเป็นกองกำลังโคลนนิ่งแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเหมือนคนตายที่รู้แค่วิธีโจมตีไม่รู้ว่าจะป้องกันอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วต่างก็เป็นมนุษย์เช่นกัน ในสถานการณ์ที่ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องแม้ทหารเดนตายยังต้องหวาดกลัวระแวงสงสัยไม่รู้ว่าการโจมตีครั้งต่อไปจะมาจากทางไหนและจะมีกี่คนที่มา ซูชือและคนอื่นๆที่กำลังถอยและต่อสู้อยู่ข้างหน้าพลันเริ่มรู้สึกผ่อนคลายลงไปไม่น้อย เพราะไม่ว่าอย่างไรทุกคนก็คือผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าดีที่ว่ากองทัพโคลนนิ่งมีขั้นเก้าเพียงสามสิบคนเท่านั้น และแม้ว่าพวกเขาจะมีข้อได้เปรียบอย่างมากในด้านจำนวนคน แต่ความแข็งแกร่งของร่างโคลนกลับไม่สามารถเทียบได้กับซูชือและคนอื่นๆเพียงสิบนาทีกองทัพโคลนนิ่งหมื่นคนก็ถูกโจมตีมากกว่าสามสิบครั้งแล้ว ทุกครั้งที่สองคนรวมพลังกันพวกเขาจะปรีเข้ามาโจมตีอย่างรวดเร็วและฆ่ากองกำลังโคลนนิ่งอย่างต่อเนื่อง กลางอากาศ ขั้นเก้า ขั้นเก้าอีกแล้วเหรอ ทำไมถึงมีขั้นเก้าเยอะขนาดนี้ ยอดปรมาจารย์ชาวอเมริกันสองคนที่โรมรันพันตูอยู่กับซูเย่ต่างตกตะลึงกับจำนวนขั้นเก้าที่ปรากฏตัวด้านล่าง ตอนแรกคิดว่ามีซูเย่เป็นศัตรูเพียงคนเดียวตอนนี้คิดไม่ถึงว่าจะมีขั้นเก้าหลอมหนึ่งอีกหกสิบเก้าคน ส่วนกองทัพร่างโคลนหมื่นคนยังไปไม่ถึงชายแดนก็ถูกฆ่าไปแล้ว เจ็ดแปดร้อย คน แม้แต่ดินแดนของจีนยังไม่ทันได้เหยียบเข้าไปเลยกลับมีคนตายมากมายขนาดนี้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปกองกำลังหมื่นคนจะไม่ถูกคนพวกนี้ฆ่าตายหมดงั้นเหรอ ไม่ได้การแล้วจัดการมันก่อน เท่ามาตินเอ่ยกระซิบกับเท่ามัวที่อยู่ข้างๆเขา กองกำลังร่างโคลนพวกนั้นมีประโยชน์มากพวกเขาเป็นกองกำลังที่สำคัญที่สุดของเราที่จะคุกคามจีนหากพวกเขาตายที่นี่แผนจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ขณะพูดเท่ามัวและเท่ามาตินมองหน้ากันแล้วหันไปมองซูเย่พร้อมกัน ทว่าในขณะที่พวกเขามองหน้ากันซูเย่ที่กำลังโรมรันพันตูกับพวกเขาอยู่ได้พุ่งออกไปประดุจสายฟ้า แย่แล้ว สีหน้าของของสองยอดปรมาจารย์จากสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนไปพวกเขาไล่ตามไปอย่างรวดเร็วแต่น่าเสียดายที่มันสายเกินไป ทำงาน ตะโกนเสียงดัง พรึบ ค่ายกลที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้าถูกเปิดใช้งานโดยซูเย่และค่ายกลขนาดใหญ่ก็ส่องประกายระยิบระยับพร้อมกับมีอสนีบาตฟาดฟันลงมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ยอดปรมาจารย์ทั้งสองจะมาถึงมันก็ก่อตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเป็นกรงขนาดใหญ่ที่กักขังกองทัพโคลนนิ่งไว้ทั้งหมด เมื่อค่ายกลเริ่มทำงาน คลื่นเสียงห่าฝนโถมกระหน่ำดังขึ้นทันที สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าว่าในขณะที่ค่ายกลเริ่มทำงานพายุรุนแรงได้ตกลงมาในค่ายกลและห่าฝนก็ปกคลุมพื้นที่ทั้งหมดในค่ายกลซึ่งทำให้ทุกคนมองไม่เห็น สิ่งเดียวที่สามารถมองเห็นได้คือแรงระเบิดของฝนฟ้าคะนองที่ร้องอย่างต่อเนื่อง ค่ายกลพิรุณอัศนี นี่คือค่ายกลโจมตีที่ทรงพลังและเหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดการกับกองกำลังจำนวนมากอย่างกองกำลังโคลนนิ่ง บึ้ม ทันใดนั้นพายุทอร์นาโดก็ตกลงมาจากท้องฟ้ากระแทกเข้ากับม่านพลังของค่ายกล แต่ปรากฏว่าแทนที่จะทำลายกำแพงค่ายกลมันกลับถูกดูดซาบเข้าไปแทน นี่มันอะไรกัน เท่ามาตินโกรธมาก ผู้ฝึกยุทธจีนชำนาญการใช้ค่ายกล ใบหน้าของเท่าโมแปรเปลี่ยนเป็นตกตะลึงค่ายกลของจีนแปลกมาก ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถทำลายมันได้ทางเดียวคือฆ่าผู้สร้างค่ายกลจากนั้นมันจะทลายลงเอง ระหว่างพูด ทั้งสองก็หันไปจ้องซูเย่ในเวลาเดียวกันเวลานี้กระแสพลังงานที่เล็ดลอดออกมาจากทั้งสองคนนั้นแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวยิ่งพวกพยุงออกมาจากร่างพวกเขาก่อนจะถาโถมและกดทับร่างของซูเย่ไว้อย่างหนัก พี่เขยฉันมาช่วยแล้ว ทันใดนั้นมีเสียงคำรามดังมาจากด้านหลัง เป็นไปจือเหยียนเธอกำลังพุ่งทะยานเข้ามาพร้อมกับทุกคน อย่าเข้ามา ซูเย่โบกมือไล่ทันทีและกล่าวว่าคู่ต่อสู้ของทุกคนคือร่างโคลนในค่ายกลรีบใช้โอกาสนี้พักและฟื้นตัวเมื่อร่างโคลนหลุดออกจากค่ายกลก็ฆ่าพวกมันด้วยกำลังที่มีทั้งหมด เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง ค่ายกลค่ายกลอีกแล้ว เขามองตรงไปยังยอดปรมาจารย์สองคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซูเย่สูดลมหายใจเข้าลึกด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขารู้ดีว่าค่ายกลพิรุณอัศนีจะคงอยู่ได้ไม่นานแม้จะต้องใช้หยกปราณคุณภาพสูงถึง ห้าพัน ก้อนในการวางค่ายกลแต่มันก็เป็นค่ายกลการโจมตีที่แท้จริงโดยอัญเชิญสายฟ้าอย่างต่อเนื่องทำให้สูญเสียพลังปราณอย่างรวดเร็ว เมื่อพลังปราณที่บรรจุอยู่ในหยกปราณชั้นยอดเหล่านั้นหมดลงค่ายกลพิรุณอัศนีก็จะสลายลง หยกปราณคุณภาพสูงเพียง ห้าพัน ก้อนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าผู้ฝึกยุทธโคลนนิ่งได้ทั้งหมด แต่เขาไม่ได้คิดที่จะฆ่าผู้ฝึกยุทธโคลนนิ่ง อันที่จริงจุดประสงค์ของซูเย่ง่ายมากฆ่าไปก่อนกลุ่มหนึ่ง แล้วค่อยขังอีกกลุ่มหนึ่ง การต่อสู้ที่แท้จริงของทุกคนคือหลังค่ายกลสลายไป ไปจือเหยียนที่ถูกซูเย่รั้งไว้ขมวดคิ้วพลางมองซูเย่อย่างกังวล ไม่ต้องห่วงลูกพี่ซูไม่ได้อ่อนแออย่างที่คุณคิด ซูชือเข้ามาพูด เธอลืมไปแล้วหรือไงเขาเพิ่งฆ่ายอดปรมาจารย์ไปเมื่อไม่นานมานี้และเขายังพายอดปรมาจารย์สองคนที่ไล่ฆ่าเขาไปในที่ที่เราไม่รู้จักตาเท่าสองคนนี้ไม่สามารถทำอะไรลูกพี่ซูได้หรอก ใช่ฉันเชื่อใจลูกพี่ซู จินฟานเห็นด้วย ใช้เวลาพักผ่อนเธอการต่อสู้ที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้าเรา เฉินเซียนเยเว่ตะโกน ทุกคนไม่ลังเลอีกต่อไปพวกเขาไปหยุดลงบนภูเขาหิมะด้านล่างนั่งขัดสมาธิเพื่อปรับสภาพของพวกเขา พี่เขยสู้สู้ฆ่าพวกมันสองคนให้ได้ ไปจือเหยียนกำหมัดแล้วส่งเสียงเชียร์หลังจากตะโกนถึงได้ตามซูชือและจินฟานไปยังบนภูเขาหิมะ เข้ามา เมื่อถอนสายตาออกไปซูเย่กำกระบี่ทองสำริดโบราณไว้ในมือและไอปราณที่แหลมคมก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาเมื่อเก็บร่างอวตารไปชั้นของพลังงานปราณสีทองค่อยๆไหลเอ่อออกมาปกคลุมทั่วทั้งร่าง ไปตายซะ เท่ามาตินเผยสีหน้าโกรธเกรี้ยว เราถูกหยุดขวางโดยคนแค่ไม่กี่สิบคนชายคนนี้เป็นผู้นำตราบใดที่เขาตายเราก็สามารถเอาชนะจีนได้แน่นอน เท่ามัวกล่าวคราวนี้ไม่อาจปล่อยให้เขาหนีไปได้ ระหว่างพูดทั้งสองพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกันแล้วทันใดนั้นร่างของทั้งสองก็หายไปในพริบตา อีกทางด้านหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองพุ่งเข้ามาร่างของซูเย่ก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า วินาทีถัดมาร่างสามร่างไปปรากฏอยู่เหนืออากาศห่างจากยอดภูเขาหิมะหลายพันเมตร พลาก พลาก เสียงกระบวนท่าออกเคลื่อนไหวแทบจะพร้อมกัน เมื่อเงยหน้าขึ้นมองร่างทั้งสามปะทะอย่างดุเดือดบนท้องฟ้าและเร็วจนตาเปล่าแทบมองไม่เห็นพลังงานจากการระเบิดกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศ แต่ที่น่าแปลกคือในการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ไม่มีกระแสพลังงานแพร่กระจายออกมามากนัก เช่นเดียวกับการต่อสู้ครั้งเก่าระหว่างผู้เฒ่าลู่และยอดปรมาจารย์ของออสเตรเลียการเคลื่อนไหวนั้นน่ากลัวและพลังก็เอ่อล้นออกมาแต่ทุกครั้งแทบไม่มีพลังงานแพร่กระจายออกไปรอบๆเลย หืม เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร ระหว่างการสับประยุทธ์อย่างดุเดือดสองยอดปรมาจารย์จากสหรัฐอเมริกาต่างตกตะลึงกับฝีมือของซูเย่เขาไม่เปลืองแรงไม่มีกระแสปราณรั่วไหลออกแม้แต่น้อยนี่เป็นคุณสมบัติพิเศษเฉพาะของยอดปรมาจารย์ มีเพียงยอดปรมาจารย์เท่านั้นที่สามารถควบคุมพลังปราณของตนเองได้โดยไม่เปิดเผยออกมาทุกการเคลื่อนไหวและทุกกระบวนท่าจะถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่ในการต่อสู้กับศัตรู ซูเย่ซึ่งเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมสามสามารถทำได้อย่างไร ใบหน้าของยอดปรมาจารย์ทั้งสองพลันมืดมน เด็กที่ชื่อซูเย่คนนี้ได้มาถึงระดับยอดปรมาจารย์แล้วอย่างเห็นได้ชัดด้วยการเผชิญหน้าในระดับนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่าเขา ดูเหมือนพวกเขาจะเข้าใจแล้วว่าทำไมจีนถึงส่งเด็กคนนี้มา และยังส่งเขามาเพียงคนเดียวด้วย แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ยอดปรมาจารย์แต่เด็กคนนี้ก็มีพลังการต่อสู้ระดับยอดปรมาจารย์ซึ่งแข็งแกร่งพอๆกับยอดปรมาจารย์มันไม่ง่ายเลยที่จะฆ่าเขา เท่าโมกล่าวเวลาเหลือน้อยแล้วเราต้องทำงานให้เสร็จก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้ งั้นก็ห้ามยั้งมือโจมตีสุดกำลัง เท่ามาตินพยักหน้า จุดประสงค์ของการส่งพวกเขาในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อต่อต้านจีนบนโลกเท่านั้นสงครามครั้งนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์การต่อสู้ในดินแดนภูผามหานทีด้วย คลื่นพายุทอร์นาโดพุ่งออกมาจากร่างทั้งสองพร้อมกัน กลางอากาศซึ่งนิ่งเงียบมาแต่เดิมนั้นค่อยๆสั่นสะเทือนตามการก่อตัวของพลังงานทั้งสองนี้ และในตอนนี้เอง คลื่นเป็นเสียงของค่ายกลพิรุณอัศนี หลังจากกักขังไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีเต็มหยกปราณคุณภาพสูงทั้งหมดในค่ายกลก็ถูกใช้จนหมดสิ้นเมื่อไม่ได้รับการสนับสนุนของพลังงานกำแพงชั้นพลังงานก็หดตัวกลับไปเหมือนกระแสน้ำขึ้นน้ำลง ค่ายกลทลายลง เหล่ากองกำลังโคลนนิ่งในค่ายกลออกมาแล้ว เมื่อมองดูให้ดีจะเห็นว่าในเวลาเดียวกับที่ค่ายกลถูกทำลายนั้นมีซากศพจำนวนมากที่ตกลงมาจากท้องฟ้าดุจเม็ดฝน กองทัพโคลนนิ่งหมื่นคนตกตายไปแล้ว สามพัน คน แต่ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ในขั้น เจ็ด และ แปด ส่วนขั้น เก้า จำนวน สามสิบ คนยังมีชีวิตอยู่ บัดซบฆ่ามันซะ เท่ามาตินและเท่ามัวต่างก็โกรธเกรี้ยว ผู้คนที่เขาพามาถูกฆ่าไป สามพัน คนในพริบตายังไม่ทันเริ่มก็ตายไปแล้วแล้วนี่จะต่อสู้ต่อกันอย่างไร หากยังปล่อยไว้ไม่ใช่ว่าทุกคนได้ตายกันหมดก่อนเหรอ ปล่อยเขาไปฆ่าคนข้างล่างก่อน ยอดปรมาจารย์สองคนวางแผนจะเลิกโจมตีซูเย่และหันความสนใจไปที่ซูชือกับคนอื่นๆแทน ถอย ซูเย่ตะโกนอย่างเด็ดขาดในตอนที่เสียงตะโกนดังออกไปเขาก็รีบพุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ร่างของสองยอดปรมาจารย์แห่งสหรัฐอเมริกาก็หายไปเช่นกัน ในชั่วพริบตาซูเย่ไปปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเหนือศีรษะทุกคนพาทุกคนถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ยอดปรมาจารย์ชาวอเมริกันสองคนที่มีกองกำลังร่างโคลนอีก เจ็ดพัน นายไล่ตามไปติดๆเมื่อเห็นว่าใกล้จะถึงชายแดนแล้วซูเย่พลันหยุดเคลื่อนไหวลง เมื่อเขาหันกลับมามองกองกำลังที่ตามมารอยยิ้มเยาะเย้ยพลันปรากฏบนใบหน้าของเขา ค่ายกลยินอย่างแปดทิศ ทำงาน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งนำกองทัพเข้าโจมตีทันใดนั้นซูเย่ก็ตบมือของเขาขึ้นไปในอากาศกระแสพลังปราณที่เหมือนกับสายฟ้าสีทองพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาแผ่ขยายไปยังบริเวณโดยรอบราวกับใยแมงมุมอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะหลายสิบแห่งก็เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน วินาทีต่อมา การก่อตัวของค่ายกลยักษ์อันซับซ้อนได้ปรากฏขึ้นมาในความว่างเปล่าและเริ่มทำงานอย่างช้าๆม่านหมอกสีขาวสีดำก่อตัวขึ้นอย่างหนาแน่นในการทำงานของค่ายกลครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดภายในอย่างรวดเร็ว ค่ายกลอีกแล้ว ไอ้จีนน่ารังเกียจไร้ยางอาย เมื่อเห็นเช่นนี้สองยอดปรมาจารย์ก็ไม่กล้าพุ่งเข้าไปเพราะกลัวตกหลุมพราง อีกทางด้านหนึ่ง ซูเย่ไม่มีความลังเลอีกต่อไป พี่น้องถึงเวลาทำงานหนักแล้ว ซูเย่ชูกระบี่ยาวในมือขึ้นพลางตะโกนเสียงดังทางที่หนึ่งพวกเขาจะตายหมดและเราจะมีชีวิตรอดออกไปทางที่สองเราตายหมด ส่วนพวกเขาถูกขังไว้สามวันสามคืนในค่ายกล ฆ่า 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 ทุกคนตอบพร้อมกัน การปะทะกันอย่างแท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตั้งกระบวนทัพฆ่าศัตรู ซูเย่สั่งทุกคนแยกย้ายกันไปเป็นสิบกลุ่มทันทีก่อนจะออกเคลื่อนไหวพุ่งตัวเข้าไปหากองทัพโคลนนิ่งของฝ่ายตรงข้ามพร้อมกัน ซูเย่พุ่งตัวไปหาสองยอดปรมาจารย์ในทันที หลังจากลอยขึ้นกลางอากาศอีกครั้ง พลังงานสีดำที่หล่อเลี้ยงโดยค่ายกลก็ตามมาด้วยตัดพื้นที่ค่ายกลออกเป็นสองส่วนซูเย่และยอดปรมาจารย์สองคนอยู่ในพื้นที่ด้านบนที่ปกคลุมไปด้วยม่านหมอกสีดำส่วนคนอื่นๆและกองทัพร่างโคลน เจ็ดพัน นายอยู่ในพื้นที่ด้านล่างที่ปกคลุมไปด้วยไอสีขาว คลื่นเสียงระเบิดได้สั่นสะเทือนแผ่นดินจนกระจายออกไป การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ในพื้นที่สีดำ ตายซะ ยอดปรมาจารย์ทั้งสองมองหน้ากันก่อนจะปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดออกไปหมายจะปลิดชีพซูเย่อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีร่างโคลนจำนวนมากอยู่ด้านล่างแต่อย่างไรขั้นเก้าก็มีแค่สามสิบนายเท่านั้นในขณะที่ฝั่งจีนมีขั้นเก้า หกสิบเก้าคนสิ่งสำคัญที่สุดคือศัตราในมือของพวกเขาล้วนเป็นอาวุธที่ทรงพลัง กองทัพร่างโคลน เจ็ดพัน นายต้านอยู่ได้ไม่นานแน่ ดังนั้นจำเป็นต้องฆ่าซูเย่ก่อน แล้วค่อยฆ่าคนเหล่านั้นซะ พรึบพายุเฮอริเคนพัดหมุนพร้อมกับกระแสน้ำวนพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งแรกเท่ามาตินและเท่าโมผนึกกำลังรวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาเดียว ในขณะที่พายุเฮอริเคนและกระแสน้ำวนเริ่มก่อตัวลูกศรน้ำจำนวนมหาศาลก็ปะทุขึ้นและพุ่งออกไปอย่างดุเดือดในทุกทิศทาง ระหว่างลอยไปมันควบแน่นเป็นน้ำแข็งแล้วระเบิดออกด้วยพลังอันรุนแรง เมื่อเห็นดังนั้นดวงตาของซูเย่หรี่ลง คาดไม่ถึงว่าผู้ใช้พลังธาตุลมและธาตุน้ำจะสามารถผสานธาตุเข้าด้วยกันจนทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุกลายเป็นธาตุน้ำแข็ง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อซูเย่เลยแม้แต่น้อย ผู้ใช้พลังธาตุน้ำแข็งเขาก็เคยฆ่ามาแล้ว ฆ่าอีกครั้งจะไปยากอะไร ชิง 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 เขาแกว่งกระบี่ในมือเพื่อต่อต้าน ทันทีที่กระบี่ปะทะเข้ากับลูกธนูน้ำแข็งที่พุ่งเข้ามามันก็แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที หืม ทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงอันตรายกำลังย่างกรายเข้ามา ซูเย่หันไปด้านข้างอย่างรวดเร็วใบมีดธาตุลมที่บางดุจกระดาษจนไม่น่าเคลื่อนไหวได้กลับเคลื่อนไหวเข้ามาหาอย่างรวดเร็วเฉียดผ่านใบหน้าไป เป็นเวลาเดียวกับที่ลูกสน้ำแข็งพุ่งออกมาชนกับใบมีดธาตุลมนี้มันแตกหักและสลายกลายเป็นความว่างเปล่า เฮือก ซูเย่สูดลมหายใจเข้าลึกใบหน้าของเขาเคร่งขรึมยิ่งขึ้น พลังการต่อสู้ของระดับยอดปรมาจารย์ไม่ใช่แค่วาจาล้อเล่น แม้ว่าใบมีดธาตุลมจะดูเล็กและอ่อนแอมากแต่พลังงานปราณที่บรรจุอยู่ภายในนั้นกลับแข็งแกร่งกว่าลูกศรน้ำแข็งทั้งหมดบนท้องฟ้ารวมกันเสียอีก ที่ใดมีลมที่นั่นย่อมมีน้ำ ซูเย่ใช้วิชาตัวเบาทันทีโดยเปลี่ยนรูปร่างของเขาอย่างต่อเนื่อง ตามที่คาดการไว้เขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในความว่างเปล่ารอบๆตัวเขายังมีกระแสน้ำอยู่มากมายเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วในความว่างเปล่า กระแสน้ำขนาดเล็กเหล่านี้ยังแฝงไปด้วยพลังงานที่น่ากลัวอย่างยิ่งด้วย หากโดนโจมตีเข้าไม่ตายก็คงบาดเจ็บสาหัส คิดใช้ของพวกนี้กับงั้นฉันเหรอ หึ เขาแสยะยิ้ม ซูเย่กระตุ้นพลังจิตของเขาให้กระจายออกไป พลังจิตขั้นสองปกคลุมพื้นที่สนามรบทั้งหมดอย่างรวดเร็วล็อกตำแหน่งของใบมีดลมและกระแสน้ำทุกหยดไว้ ในเวลาเดียวกัน พลังปราณและพลังจิตถูกหลอมรวมเข้าด้วยกัน ไอปราณสีทองที่ปกคลุมไปทั้งตัวในตอนแรกได้เปลี่ยนเป็นสีทองม่วงอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ กระบวนท่าที่หก อาทิตย์จันทราดาราการกระบี่เรียงรายยี่สิบแปดแดนกะส่องประกายในอุทร ทันทีที่เสียงดังออกไป ภายใต้เท้าของซูเย่บังเกิดกลุ่มดาวขนาดยักษ์ย้ายขึ้นทันที แต่แตกต่างไปจากเดิม คราวนี้ไม่ใช้ค่ายกลดาราหนึ่งอันอีกต่อไปแต่มีถึงสองค่ายกล มังกรฟ้าพยัคฆ์ขาว เสียงตะโกนลั่น มังกรฟ้าและพยัคฆ์ขาวที่ดูร้ายโผล่ออกมาจากค่ายกลคำรามใส่ยอดปรมาจารย์ทั้งสองของฝ่ายศัตรูทันที